ถึงจะใช้ GOT รุ่น GT2708 สำหรับการอบรมนี้ก็ตาม เราขอเสนอผลิตภัณฑ์รุ่นอื่น ๆ ที่ใช้งานง่ายโดยถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานที่แตกต่างกันไป รุ่น GT27 เป็นรุ่นที่ดีที่สุดและรองรับฟังก์ชัน Multi-Touch รุ่น GT25 เป็นรุ่นขนาดกลางที่มีประสิทธิภาพสูงในราคาที่ต่ำกว่า รุ่น GT21 เป็นรุ่นย่อมเยาที่ทำงานหลักๆได้ ขนาดของหน้าจอที่มีคือตั้งแต่ขนาด 3.8 ถึง 15 นิ้ว GT2708 ที่ใช้ในการอบรมนี้เป็นรุ่น GT27 ที่มีหน้าจอ 8 นิ้ว GOT 2000 Series มีฟังก์ชันการทำงานในหน้าที่การทำงานที่มีประโยชน์มากมาย ก่อนจะจบ เราอยากจะใช้โอกาสนี้ในการแนะนำการทำงานบางอย่างเหล่านี้ FA Transparent Function มีไว้เพื่อเชื่อมโยง GOT กับอุปกรณ์ของ Mitsubishi Electric FA อื่น ๆ ด้วยฟังก์ชันนี้สามารถใช้ GOT ในการเขียนโปรแกรมและปรับแต่งอุปกรณ์ FA ได้ อีกความสามารถหนึ่งคือ ความสามารถในการมอนิเตอร์สถานะอุปกรณ์แบบเรียลไทม์โดยใช้กราฟและมิเตอร์ Security Function ช่วยให้สามารถจำกัดการทำงานบางอย่างให้มีการใช้งานได้เท่าที่ระบุไว้ และป้องกันข้อมูลโปรเจกต์ได้ Multi-Touch Function ช่วยให้ทำงานได้โดยการสัมผัส2จุดในคราวเดียวกัน เป็นการช่วยป้องกันการทำงานที่ผิดพลาดได้ Gesture Function ช่วยให้ผู้ใช้สามารถขยายข้อความและ Object บนหน้าจอเมื่ออ่านได้ยาก เนื่องจากมีขนาดเล็กเกินไป ข้อมูลเอกสาร เช่น คู่มือสินค้าที่เป็น PDF สามารถแสดงผลบน GOT ได้ GOT ยังมีการตั้งค่าได้หลายภาษา ทำให้สามารถแสดงผลได้หลายภาษา นี่เป็นหนึ่งในฟังก์ชันมากมายที่ GOT มี ดูข้อมูลเพิ่มเติมจากคู่มือสินค้าเกี่ยวกับฟังก์ชันเหล่านี้ ดิฉันหวังว่าคุณคงเพลิดเพลินกับการอบรมเกี่ยวกับการแนะนำ GOT นี้ ในการอบรมนี้ ดิฉันได้ถ่ายทอดวิธีพื้นฐานการออกแบบหน้าจอ GOT ที่ทำงานกับ PLC และการบำรุงรักษา GOT ดูข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะรุ่นจากคู่มือเกี่ยวกับการต่อเชื่อม GOT กับอุปกรณ์อื่น ๆ เราขอชักชวนให้คุณฝึกฝนการใช้งาน GOT จนชำนาญ การเพิ่มพูนความรู้จะช่วยให้คุณสามารถสร้างการควบคุมผ่าน GOT ได้หลายชนิด ทำให้คุณได้ใช้ประโยชน์จาก GOT ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดตามการใช้งานของคุณ